เอานั่งให้ดีหวัดดีสวยนั่งลงหวัดดีขวา ขวา เอาซ้าย อ่าดีมาก มอบมอบ มอบ อ่ะมอบอ่ามอบอ่าดีมากเอาลุกขึ้นลุกขึ้นลุก ลุกขึ้นนั่งลง นั่งมันจะทุนเอาข้างขวา ซ้ายเอาเอาไหนเอาเลือกเอาเอาหิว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  เอาหิว ฟาดกันไปแล้วเนี่ยข้างหลังแมบแมบแล้วอ่าสะกิดแล้วเอาขวา ซ้ายเอา ดีมากเอา สะกิดแมบแมบเลยเอา อ่า วันนี้เยอะนะเดี๋ยวเราเสริมได้ แต่เต็มที่ประมาณรู้สึกจะไม่อิ่มนะ วันนี้จัดเต็มที่ ถังไม่ถังไอ้เหรอ ฮะ อ่ะถังอีกอ่ะ อืม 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 เสริมได้นะไม่พอ ไอ้แซกก็เสริมเหรอ เดี๋ยวเสริมให้ นี่จัดให้เลย เสริมครับมอม ฮะลงจะเสริมก็นั่งลง เอาสวัสดีก่อนจะเสริมอ่ะยัง ยังยัง นั่งลงดีอ้าวไม่ใช่เวลา ข้างขวา อย่าห่วงห่วงข้างซ้ายห่วงนะพัวเลยเดี๋ยว เดี๋ยวเสริมมาห่วงกินข้าวนิสัย ข้างขวา <coughs> ซ้าย <coughs> อ้าว ทำแล้ว เสริมมานั่งลง นั่งลงจะเสริมอ่ะเอาข้างขวาซ้ายอ่ะเสริมเดี๋ยว เสริมกัน อืมอ่ะเสริมนะ เข้าไป